เรารีบกลับจากสุสานกันเถอะก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องเล่าสยองนะ งั้นติดตามมาดูกัน เดี๋ยวตกลงมันยังไงน่ะ ถือว่าเอาไว้เป็นค่อยเล่าประสบการณ์กันนะ เฮ้แต่ก่อนที่ไม่มีใครเข้าใจประสบการณ์เลยหรือไงเนี่ย
ทำไมเธอถึงกล้าขัดคำสั่งของข้า ข้าส่งเธอไปเพื่อทำลายพวก Avengers แต่เธอกลับปฏิเสธ
ท่านพ่อ ขอรับ ดื่มเถิดเพื่อคลายความโกรธ
ไม่อาจลบความผิดพลาดได้ แต่ช่างเถอะ วางไว้ ข้ามีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องคิด
ท่านพ่อ ข้ากลับมาแล้ว
เนบิวลา ข้าไม่ได้เรียกเจ้าเพื่อคำนับ ข้ามีคำถาม เจ้ามองเห็นไหมว่า Black Widow กล้าหักคำสั่งของข้า
ข้าเห็นแล้ว และนั่นยิ่งทำให้ข้ารู้สึกว่า บางที เธออาจจะไม่ใช่คนที่เราควรฝากภารกิจเช่นนี้ เธอยังยึดติดกับอดีตและเพื่อนพ้องของเธอ พวก Avengers
และนั่นคือสิ่งที่ข้าจะไม่ยอมปล่อยให้เกิดขึ้นอีก ใครก็ตามที่กล้าท้าทายอำนาจของข้าจะต้องถูกทำลาย
ท่านพ่อ ถ้าท่านอนุญาต ข้าจะเป็นลงมือเอง ครั้งนี้ไม่มีใครจะรอด แม้แต่นาตาชาโรมานอฟ
ดี
ไซ
เจ้าจะเป็นดวงตาและมือของข้าในภารกิจนี้ แต่จำไว้ ข้าไม่ต้องการความล้มเหลว
เวลา ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ท่านพ่อ
Black Widow เจ้ากล้าหักหลังข้า งั้นก็เตรียมรับมือกับพลังที่เจ้าคาดไม่ถึงได้เลย